สวัสดีครับคอลูกหนังทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube คอลูกหนัง-Football FC นะครับช่องที่จะพูดคุยเรื่องราวต่างๆนะครับเกี่ยวกับฟุตบอลนะฮะในหลากหลายโมเมนต์หลากหลายทีมกัน เมื่อวานนี้เราคุยถึง Manchester United กันไปนะครับแต่รอบนี้เราจะคุยถึงพรีเมียร์ลีกอีกทีมหนึ่งนะฮะนั่นก็คือนิวคาสเซิล ประเด็นแน่นอนนะครับว่านอกจากในส่วนของการเข้ามาเทคโอเวอร์ในกลุ่มทุนของทางซาอุดิอาระเบียนะครับมันก็จะมีข่าวล่ำข่าวลือว่าพวกเขากำลังเร่งหานักเตะฝีเท้าระดับพระกาฬเข้ามาเสริมทีมนะครับเรียกว่าจะเรียกว่าล้างบางทั้งหมดเลยหรือเปล่าก็มีโอกาสเป็นไปได้อย่างนั้นไม่ใช่แค่ในส่วนของตัวนักเตะนะครับที่ทางนิวคาสเซิลในเวอร์ชั่นใหม่ปีนี้เนี่ยเงินหนาเติบเลยเนี่ยกำลังเร่งอยู่ในส่วนของผู้จัดการทีมหรือว่ากุนซือก็เช่นกันนะฮะดังนั้นคอนเทนต์วันนี้เราจะพูดถึงกุนซือคนหนึ่งนะครับที่มีรายชื่อเข้ามาเชื่อมโยงกับนิวคาสเซิล แน่นอนนะครับว่าเป็นกุนซือที่สมัยเป็นนักเตะเนี่ยเขาคือตำนานคนหนึ่งของลิเวอร์พูล แล้วก็เป็นตำนานของนักเตะอังกฤษด้วยเป็นใครไปไม่ได้ฮะ Steven Gerrard นั่นเองครับ เจอราร์ดในวัย 41 ปีตอนนี้กับการทำหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมในสกอตแลนด์นะครับไปคุมทีมกลาสโกว์เรนเจอร์อยู่แล้วก็ประสบความสำเร็จสูงสุด ในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเรียกว่าผลงานของเจอราร์ดเป็นที่ประจักษ์มากๆนะครับว่า เขาสามารถที่จะพาเรนเจอร์เนี่ย เป็นแชมป์ลีกที่สกอตแลนด์ได้ด้วยสถิติไร้พ่ายครับ ไม่มีแพ้ให้กับทีมไหนแล้วก็ทำแต้มทะลุ100แต้มโอ้โห นั่นก็คือเป็นสถิติที่สุดยอดนะครับแต่เจ้าตัวเองก็น่าจะหมดสัญญานะครับถ้าเกิดว่ายังไม่มีสัญญาฉบับใหม่นะในปีหน้า ดังนั้นในตรงนี้รายชื่อเขาก็เลยโผล่มาจริงๆจะบอกว่ารายชื่อของเจอราร์ดเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นรายชื่อคนเดียวนะครับแล้วก็ไม่ใช่รายชื่อที่แฟนๆนิวคาสเซิลเนี่ยต้องการมากที่สุด เพียงแต่ เจอราร์ดเนี่ยผมจะนำเรื่องราวของเขาเนี่ยมาวิเคราะห์ใส่นะครับว่าจะมาไม่มาได้อย่างไรมาชวนเพื่อนคุยเฉยความจริงแล้ว ทาง FC ของนิวคาสเซิลที่นั่นเนี่ยยังมองกุนซือหลายคนไว้นะไม่ว่าจะเป็นคอนเต้ครับ อันนี้เป็นอดีตกุนซือของเชลซี หรือแม้กระทั่ง ซีดานเนี่ยก็มีรายชื่อมานะครับแต่อาจจะโอกาสอาจจะมีน้อยกว่าคอนเต้หรือแม้กระทั่งอดีตกุนซือนะครับที่เคยคุมนิวคาสเซิลอย่างเบนิเตสเนี่ยก็ยังโผล่มานะฮะว่าจะให้กลับมาอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า นั่นก็คือ ในรายชื่อออกมานะครับถึงขนาดว่าในบ่อนการพนันที่ถูกกฎหมายของที่อังกฤษเนี่ย มีการเปิดเดิมพันกันนะฮะว่าใครเนี่ยมีโอกาสที่สุด แล้วก็มีการสำรวจกันออกมาซึ่งเจอราร์ดเองก็อาจจะอยู่ในรายชื่อประมาณที่3ที่4ลงไปนะครับที่ไอ้นี่ไง แต่โปรไฟล์ของเจอราร์ดเนี่ยอาจจะไม่สู้คนอื่นๆเขา นะครับด้วยวัยที่แค่41ปีครับ เจอราร์ดเพิ่งที่จะคุมเป็นผู้จัดการทีมแบบเต็มตัวในปี 2018 เท่านั้นเองฮะ คือก่อนหน้าที่เจ้าตัว แขวนสตั๊ดไปนะครับ retire ตัวเองออกไปเนี่ย อันนี้ก็คือในปี 2018 เขาก็มีโอกาสไปเป็นผู้ฝึกสอน ของนักเตะของลิเวอร์พูลรุ่นเยาวชนอายุไม่เกิน 18 ปีครับอาจจะอยู่ในช่วงระยะเวลาที่ไม่นานหรอกแล้วหลังจากนั้นก็ ไปรับงานนะครับนั่นก็คือเป็นเส้นทางแรกแล้วก็เส้นทางเดียวของเขาจริงๆณตอนนี้อยู่เนี่ยก็คือไปคุม กลาสโกว์เรนเจอร์นั่นเอง แล้วก็ดันประสบความสำเร็จนะฮะ ประสบการณ์นี้อาจจะน้อยวัยอาจจะน้อย ดังนั้นคอบอลบางท่านอาจจะมองว่า น่าจะแบบว่าไปหาประสบการณ์กว่านี้ดีกว่าไหม มันเร็วเกินไปหรือเปล่านะครับที่จะกระโดดมาในลีกที่ใหญ่ที่สุดลีกหนึ่งของโลกฟุตบอลนั่นก็คือพรีเมียร์ลีกในอังกฤษเนี่ย บางคนอาจจะว่าไปอย่างนั้นก็คงไม่น่าจะมาหรอกมั้ง แต่ถ้าเกิดว่าคนที่จะสนับสนุนเจอราร์ดเนี่ย ผมเชื่อนะครับว่า FC ของทีมชาติอังกฤษหรือแม้กระทั่ง FC ของลิเวอร์พูลเนี่ย ก็ยังคงคิดถึงเขาอยู่แล้วอยากให้เขากลับมาอีกครั้งในฐานะของกุนซือ ดังนั้น มันเป็นการที่แบบว่าไม่เลวเลยนะฮะที่เจอราร์ดจะมาเริ่มต้นหาประสบการณ์ ที่อังกฤษกับนิวคาสเซิลหลังจากนั้นค่อยต่อยอดมากับลิเวอร์พูลที่หลังได้ แล้วอย่างหนึ่งก็คือเจอราร์ดก็เป็นนักเตะที่อยู่กับพรีเมียร์ลีกมาอย่างยาวนานนะครับ เอาง่ายๆว่าแทบจะไม่ได้ไปไหนอะถ้าไม่ใช่ช่วงปลายๆอาชีพจริงๆฮะที่มาหาประสบการณ์ในยังสหรัฐอเมริกา ดังนั้นเขาน่าจะคุ้นเคยนะครับกับแท็กติกทุกสิ่งทุกอย่างนะทางบอลของ ทางอังกฤษดีทางพรีเมียร์ลีกดีที่สุดอยู่แล้วล่ะ ประเด็นตรงนี้น่าสนใจที่จะให้เขาเข้ามา ผมไม่แน่ใจนะครับว่าโอกาสเนี่ยมันจะมีกี่เปอร์เซ็นต์ที่เขาไปสำรวจมานั้นก็เป็นเพราะเป็นการเก็งราคาของทางบ่อนพนัน หรืออาจจะเป็นในส่วนของ FC ซึ่งผมก็มองว่ามันก็คงไม่ได้ มันคงวัดอะไรได้ไม่มากนะฮะว่าจะคิดเป็นตัวเลขเป็นกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยโอกาสเนี่ยอาจจะน้อยกว่าคอนเต้อาจจะน้อยกว่าเบนิเตสอยู่ แต่มันก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ ดังนั้น ที่ดูๆกันอยู่ที่ติดตามกันมาเนี่ย มีคอ FC ของทีมนิวคาสเซิลอยู่กี่คนกี่ท่านฮะ อยากจะได้เจอราร์ดมาไหม แล้วคิดว่าเขาพอหรือยังฮะคุณสมบัติหรือว่าจะต้อง สั่งสมให้มันมากกว่านี้หน่อย ถูกต้องฮะถ้าวัดจากประสบการณ์เนี่ยเขาแพ้ทุกคนที่ผมไล่รายชื่อมาแหละแม้กระทั่งซีเนดินซีดานเนี่ยก็ยังมีรายชื่อเชื่อมโยงฮะ แต่ก็เหมือนจะน้อยกว่าอยู่นะฮะน้อยกว่าเยอะอยู่ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยทาง เบนิเตสนะฮะหรือว่าทาง อดีตกุนซือของเชลซีนะครับอันนี้น่าจะเป็น 24 25 26 ประมาณนั้นแหละเปอร์เซ็นต์จำนวนเปอร์เซ็นต์ ของเจอราร์ดนี่น่าจะมาประมาณสัก 13-14% ครับส่วนของซีดานนี่ไม่ถึง 6% นะ เจอราร์ดก็จะอยู่กลางๆประมาณ4คนนะฮะรายชื่อที่เราจะนึกออก แต่มันก็โผล่มาแล้วไงฮะ มันโผล่มาแล้ว ทั้งหมดทั้งปวงมันก็คงจะต้องอยู่ที่ทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ เพราะว่า ทั้งฝั่งของกลุ่มทุนเนี่ยเขาก็คงจะต้องการกุนซือที่ดีที่สุดที่เหมาะสมกับ สโมสรนิวคาสเซิลที่สุด ความสำเร็จมันรอไม่ได้ฮะ พอๆกับว่านักเตะนั่นแหละไม่รู้ว่าสิ่งไหนจะเป็นรูปเป็นร่างก่อนกันฮะ ระหว่างได้นักเตะที่คิดว่าน่าจะเป็นคนนั้นคนนี้ที่ดีที่สุดสมบูรณ์ที่สุดออกมาหรือจะเป็นกุนซือซึ่ง สตีฟบรูซเนี่ย นะครับกุนซือคนปัจจุบันอันนี้อนาคตของเขาเนี่ยนับวันรอไปเลยฮะผมคิดว่า ไม่นานเกินรอก็เผลอๆจะถึงสิ้นเดือนนี้หรือเปล่าอาจจะโดนก่อนนะฮะอาจจะโดนปลดก่อนแล้วก็คงจะต้องหามาแทนเนี่ย แล้วในส่วนของตัวเจอราร์ดเองด้วยนะครับอันนี้ทางต้นสังกัดเดิมปัจจุบันนั่นก็คือ Glasgow Rangers เนี่ยโอ้ค่อนข้างที่จะแบบว่าเหมือน มีแนวโน้มว่าจะต่อสัญญาฉบับใหม่โน่นนะครับยาวไปถึงปี 2024 ด้วยซ้ำอ่ะหรือจะต่อไปแล้วหรือเปล่าผมก็ไม่ชัวร์นะครับถ้าเกิดว่าต่อแล้วก็ ต้องมาวัดกำลังภายในกันนะฮะมันอยู่ที่ว่านิวคาสเซิลเขาอยากได้จริงๆหรือเปล่าถ้าอยากได้อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ครับถ้ามีเงิน แต่เจ้าตัวเนี่ยจะพร้อมไหมทุกคนลองอ่านใจเจอราร์ดนะว่าถ้าสมมตินิวคาสเซิลสนใจจริงๆเนี่ยคิดว่าเขามาไหม คือถ้ามาเนี่ยมันเป็นทั้งความเสี่ยงแล้วก็ความท้าทายแหละ แต่ว่ามันเป็นโอกาสที่มันไม่ใช่หาได้ง่ายๆนะครับทุกคนกับกุนซือวัยแค่ 41 ปีเช่นเขากับการผ่านงานมาแค่สโมสรเดียวในการคุมเรนเจอร์ในสกอตซึ่ง ประสบการณ์มันก็ไม่สูงถูกต้องฮะ ได้คุมทีมไม่ใหญ่ก็ถูกอีก ได้ทำงานในลีกที่ไม่ได้ใหญ่ก็ใช่อีกเช่นกัน ดังนั้นถ้าเกิดว่าจับพลัดจับผลู สนใจนิวคาสเซิลก็สนใจจริงๆอะ โอ้ถ้าเป็นคนอื่นคงจะมาแล้วใช่ไหม ถ้าเกิดว่าพลาดรอบนี้ไปนี่มันหรือเจอราร์ดอาจจะไม่รีบหรือเปล่า คือกลัวมาแล้วจะแป๊กมัน ไอ้ประเด็นมาแล้วจะแป๊กเนี่ยมันก็กลัวกันได้ทุกคนนะแต่ ถ้าเจอราร์ดคิดมุมนี้ว่า เนี่ยเขามีเงินกันอยู่เต็มกระเป๋าแล้วเขาจะช็อปเอานักเตะคนไหนก็ได้นะครับในตอนนี้เนี่ยชี้เอาเลยเนี่ย ถ้าสมมติมันไม่มีเรื่องของกฎเกณฑ์เรื่องของกฎกติกาในการใช้จ่ายเงินในการซื้อตัวนักเตะนะ ถ้าจะไม่มีนะฮะ ดังนั้นนิวคาสเซิลก็น่าจะเป็นสโมสรที่ น่าจะจัดทีมงานจัดอะไรเนี่ยนักเตะต่างๆไม่ว่าจะเป็นโค้ชเป็นอะไรก็แล้วแต่ทั้งหมดเนี่ย อันนี้ก็มีเงินบันดาลได้อยู่แล้วนะฮะ ความสำเร็จมันก็จะมาเร็วขึ้น ดังนั้น มันก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจสำหรับกุนซือคนอื่นด้วยไม่ใช่เฉพาะเจอราร์ด ลองคิดแทนเขาหน่อยสิฮะเขาจะมาไหม ถ้าเป็นผมผมไปแน่นอนนะทุกคน แล้วได้กลับมายังเอาง่ายๆว่าแม้ว่าจะไม่ได้มาคุมลิเวอร์พูลนะครับอดีตต้นสังกัดที่สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างชื่อเสียงกันมาก็ตามแต่อนาคตใครจะไปรู้ฮะถ้าได้หลุดเข้ามาในพรีเมียร์ลีกแล้วเนี่ย มันก็เป็นไปได้อยู่นะครับที่ จะเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลในวันข้างหน้าซึ่ง อีกกี่เดือนกี่ปีก็ไปลุ้นกันแล้วกันในตอนนั้น แต่การถ้าเป็นผมเนี่ยผมมาแน่นอนนะฮะถ้าเป็นเพื่อนจะมาไหมฮะถ้าสมมติเพื่อนๆเป็นเจอราร์ดเนี่ย อายุก็แค่นี้ครับ แล้วนิวคาสเซิลไม่เหมือนเมื่อก่อนไงอย่างที่ผมบอกไปฮะว่าเงินถุงเงินถังแล้วตอนนี้ <laughs> ถ้าเป็นนิวคาสเซิลใน ก่อนหน้านี้นะครับเอาเป็นปีที่แล้วแล้วกันโอ้นี่ก็คิดหน้าคิดหลังนะว่าจะมาหรือไม่มาแต่ถ้าเป็นในตอนนี้เนี่ยมาเถอะ แต่ถ้ามาแล้วจะดีหรือเปล่า นั่นก็คือเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องคิดต้องตามนะครับแต่เจอราร์ดเองก็มีสถิติที่ดีนะจะว่าไปแล้วก็ไม่ธรรมดาครับ ก็คือสิ่งที่เขาทำไปก็คือในส่วนของการยิงประตูเข้าใจว่าน่าจะเยอะที่สุดครับ ทำประตูก็ได้เยอะฮะ แล้วก็มีแต้มทะลุ100มันอาจจะไม่ใช่สถิติใหม่ครับอาจจะมีคนที่เคยทำได้มาแล้วนะฮะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเกมในบ้านก็ดีนะครับไม่แพ้ ไม่เคยแพ้ในบ้านเลยนะครับแล้วก็ยิงประตูได้เยอะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันค่อนข้างที่จะสวยงามหมดเลยฮะกับประสบการณ์กับอายุของเขาเท่านี้เนี่ย ดังนั้นผมก็มองว่าก็มีฝีมือระดับหนึ่งแหละ จะบอกว่าเป็นไก่กามาแบบ คงไม่ใช่นะฮะผมว่ากุนซือที่อาจจะไม่ได้ว่ามีผลงานโปรไฟล์อะไรที่ดีมากมายแต่ก็มีโอกาสเข้ามาในพรีเมียร์ลีกเนี่ย ผมว่ามันก็มีอยู่นะเป็นใครทุกคนลองนึกดู <laughs> นึกหน้าออกไหม เอาครับก็รอดูผมเข้าใจว่าประเด็นนี้ไม่น่าจะนานฮะ อย่างที่อนาคตของ กุนซือคนปัจจุบันของนิวคาสเซิลนะฮะสตีฟ บรูซเนี่ยตามความเข้าใจของผมผมว่า เผลอๆเนี่ยภายในตุลาคมเนี้ย น่าจะโดนนั่นแหละแต่พอโดนปุ๊บเนี่ยก็ต้องรอนะครับต้องรอไม่นานเพราะว่าเกม มันยังคงยังไม่ครึ่งทางเลยอะถ้าสมมติว่าบรูซโดนในตอนนี้จริงๆนะฮะในภายในสิ้นเดือนนี้จริงๆเนี่ยก็จะต้องรีบแล้วล่ะต้องรีบเอามานะครับมันจะได้ไม่สะดุด จะมาปล่อยให้ นิวคาสเซิลเนี่ยลงสนามนะครับในการไร้กุนซือแบบ เป็นทางการนานๆเนี่ยมันไม่ถูกต้องแน่นอนนะผมเชื่อว่าทางผู้บริหารชุดใหม่เนี่ยเขาก็น่าจะเตรียมตัวเตรียมแผนการเอาไว้แล้วนะครับทุกคนโอเคครับใครได้ข้อมูลข่าวสารตรงไหนนะครับเรื่องของเจอราร์ดกับตรงนี้ว่ามันมีความเป็นไปได้มากน้อยเพียงใดเม้นมาคุยกันเยอะๆหน่อยฮะ หรือได้ข้อมูลว่าโอเคล่ะผู้บริหารใหม่ของทางนิวคาสเซิลเนี่ย ไม่น่าจะเลือกเจอราร์ดหรือว่าน่าจะเป็นคนนั้นคนนี้ อันนี้ก็เอามาแลกเปลี่ยนเอามาอะไรกันได้นะฮะทุกคนผมอยากให้ทุกคนมาเพิ่มมาเสริมนะครับในส่วนของการให้ข้อมูลนะผมแน่นอนผมยังขาดอีกเยอะยังไม่ครบนะครับช่องมันจะสนุกเหมือนกับ MotoGP ก็จะเป็นเพราะว่าสิ่งเหล่านี้แหละ ผมอาจจะเป็นคนมาเชื่อมมาเปิดประเด็นเปิดหัวข้อเพื่อนๆก็ค่อยมาเก็บมาเสริมมาตามมาเพิ่มเข้าไปมันจะ น่าอยู่ตรงนี้นะครับก็ฝากบ้านน้อยหลังเล็กหลังนี้นะครับเอาไว้ในอ้อมใจของคอลูกหนังคอบอลกันหน่อยนะครับผู้ติดตามยังน้อยนิดไม่กล้าเปิดให้โชว์ฮะเดี๋ยวมีผู้ติดตามประมาณสักหลัก เอาที่ผมพอใจสักหน่อยนึงครับแต่ตอนนี้มันกระจิตเดียวเองไม่กล้าโชว์นะครับดังนั้นก็มาช่วยติดตามกันให้เยอะๆมาช่วยกันดูช่วยกันเชียร์กันหน่อยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนรักษาสุขภาพกันด้วยเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีทุกคนครับ